มาพี่น้องครับ บัดนี้ โอ้ย ล้างอย่างดุเดือดครับ จนน้ำสิท่วมแถวนี้แหละครับนี่ บ่ได้ใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูง เป็นสายยางธรรมดาครับ ค่อยๆ ล้างพี่น้องครับ ค่อยๆ ล้างครับ ค่อยล้างครับ ET80 ตัวนูนครับ ตัวนูน เอาเสียงเบาๆ นะครับ นะครับ นูนจุดที่ 2 นะครับ เห็นไหมครับ ข้างในครับ ข้าง แล้วก็ที่มูเล่ครับ มูเล่ก็นูนนะครับ นะครับ เหตุผลที่ซื้อครับ เสียงเบาดีครับ ที่สำคัญครับ ที่สำคัญครับ ไฟหน้ายังติดด้วยพี่น้อง เดิมๆ ครับ เดิมๆ ครับ ใหม่จากรถ สดจากข้างคอกวัวอีกแล้ว <laughs> เครื่อง 8 แรงครับ ประกบคู่ครับ ประกบคู่กับช้างทองครับ ช้างทอง ช้างทอง 2,000 ครับ ช้างทอง 2,000 บ่ราคานะครับ 2,000 นี่ คือรุ่นพี่น้อง เห็นปะครับนี่ ช้างทอง 2,000 ครับ ไม่ผุไม่ดามนะครับ ถอดมูเล่น้อยออกเช็คเรียบร้อยครับ เครื่องเดิมครับ อันนี้เขาเฮ็ดสีใหม่เด้อพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดสีแล้วเพิ่นตากแดดเลยครับนี่ เนี่ย ดูครับ เอาแค่นี้ครับ บ่เร่งแฮงครับ วันศีลครับวันนี้ครับ วันศีลพี่น้อง วันศีลครับ 15 ค่ำเดือน 11 ครับ โอ้ย หมู่เขาไปเบิ่งบั้งไฟพญานาคครับ แต่ว่าผมคือมาล้างรถไถคือเก่าครับ เบานิ่มครับ เบานิ่มครับ เห็นบ่ครับ ไฟหุ่งดี เอา แมวแรงครับ เพิ่นสิให้ครับ เพิ่นสิให้ตามสไตล์เพิ่นครับ มา โอ้ย ขี้ตมครับ นะครับ ก็คือที่ล้างออกมาแล้วเนาะ บ่หลายใหญ่ห่างครับ บ่ซึมครับพี่น้องครับ ส่วนใหญ่สิเป็นขี้ตมล้วนๆ ครับ น้ำยาล้างผมนี่บ่ได้ผลเลยครับ เพราะว่ามันมีผลกับน้ำมันเป็นหลักครับ ตัวนี้คือขี้ตมล้วนๆ ครับ <laughs> ไถนาน่ะคือเอาขี้ตมจอดไว้บ่ได้ล้างจักเทื่อครับนี่ เนี่ยผมถอดแล้วครับ เดี๋ยวเอาใส่มูเล่ทดสอบเกียร์พรุ่งนี้นะครับ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ สุขสันต์วันออกพรรษาครับ เอา ผู้ใดเบิ่งไฟหน้าก็เห็นขึ้นหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อนะครับ สวัสดีครับ นี่แหละครับ นี่ครับ นูนอีกตัวหนึ่งตัวนี้ครับ ชัดๆ นะครับ ชัดๆ นูนๆ ครับ นูนๆ นูนๆเดิมๆนะครับ นูนๆเดิมๆ โอ้ย เห็นตัวเดียวเนี่ยครับพี่น้อง ตัดสินใจซื้อย้อนตัวนี้แหละครับนี่ ย้อนคำว่าคูโบต้าตัวนูนๆอยู่ฝั่งนี่แหละ เพราะว่าฝั่งนั้นแนมบ่เห็นครับ ลุ้นเอาพี่น้องครับ <laughs> สวัสดีครับ สีสันเดิมๆ ครับ สีครับ องต้อง คอแดงองต้องนี่แหละครับนี่ ประมาณนี้ครับ